ค่ะไปดูเรื่องสถานธนานุบาลหน่อยเพราะว่าช่วงนี้จะเปิดเทอมแล้วนอกจากโรงเรียนเนี่ยจะเป็นจุดที่คนเยอะและสถานธนานุบาลก็เช่นกันโดยที่เมืองพัทยาตอนนี้เขาเตรียมเงินเอาไว้แล้วนะคะถึงจำนวน100ล้านบาทเพื่อที่จะต้อนรับเปิดเทอมนี้สำหรับสถานธนานุบาลพร้อมที่จะช่วยในเรื่องดอกเบี้ยช่วยผู้ปกครองจากวิกฤตโควิด
ครับ
-19 ค่ะ โดยคุณประจนช่วยรักษาราชการแทนผู้จัดการสถานธนานุบาลนะคะท่านก็เปิดเผยว่าทางเมืองพัทยาตอนนี้จัดสรรเงินทุนหมุนเวียนเอาไว้ใช้จ่ายแล้วค่ะสำหรับสถานธนานุบาลเมืองพัทยาจำนวน100ล้านบาทจะได้เป็นการรองรับการให้บริการประชาชนในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนใหม่นะคะในช่วงโควิด -19 แบบนี้แล้วก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงด้วยเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของประชาชน โดยในส่วนของเงินต้นนะคะถ้าปกติแล้วเนี่ยเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ50 สตางค์ต่อเดือนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 กรกฎาคมจะปรับดอกเบี้ยลงร้อยละ25 สตางค์ต่อเดือนนะคะปรับลดมาครึ่งหนึ่ง ส่วนเงินต้นถ้าหากว่าเกิน 5,000 บาท ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1 บาทค่ะแล้วก็มีการเพิ่มระยะเวลาในการจ่ายดอกเบี้ยออกไปด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยสำหรับในช่วงใกล้เปิดเทอมค่ะก็มีผู้ปกครองก็ทยอยกันมาใช้บริการสถานธนานุบาลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆของส่วนใหญ่ที่นำมาจำนำก็จะเป็นพวกเครื่องประดับเพชรทองนาครวมไปถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องมือช่างต่างๆด้วยนะคะโดยประชาชน1คนเนี่ยก็จะสามารถจำนำสิ่งของกับสถานธนานุบาลเมืองพัทยาได้สูงสุดอยู่ที่คนละ 500,000 บาทค่ะ